นิยายวาย เรื่อง เก็บรักไว้ข้างรั้ว
ตอนที่สิบความฝันในวัยเด็ก ผมแอบหนีกลับบ้านมาด้วยหัวใจที่เหี่ยวเฉาทิ้งข้อความโกหกพี่สองไปว่าเพื่อนมาส่งแล้วคนตัวโตจึงยอมปล่อยผ่านไปโดยไม่ติดใจสงสัย วันนี้ทั้งวันผมเรียนไม่เข้าหัวเลยสักนิดเอาแต่คิดวกไปวนมากับเรื่องที่ได้ยินและภาพที่เห็นก่อนหน้านั้นผมยืนอยู่หน้ากระจกจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเองใบหน้าภายใต้แว่นตาที่เคยสดใสบัดนี้กลับหม่นแสงลงใต้กรอบแว่นหนาเพราะอารมณ์ที่มัวหมอง เราก็ไม่ได้ดูแย่นะแต่ผมขบริมฝีปากบางเม้มเข้าหากันแน่นเป็นเส้นตรงขณะที่ความคิดวงเวียนอยู่ในหัวมันก็ไม่ได้ดูดีเหมือนกันผมถอนหายใจเฮือกใหญ่ ได้ยินว่าเธอเป็นถึงอดีตดาวคณะนิเทศคงต้องสวยมากแน่ๆแล้วคนอย่างผมจะเอาอะไรไปสู้เขากันขนาดแค่มองจากด้านหลังพี่สองยังดูอ่อนโยนนุ่มนวลเวลามองเธอเมื่อเทียบกับผมแล้วมันราวฟ้ากับเหวเลย ผมทิ้งตัวลงนอนบนเตียงหลับตาลงช้าๆปล่อยให้ความคิดยังคงตีกันไปมายังไงก็ต้องถามให้แน่ใจผมพึมพำเบาๆแบบที่เพื่อนบอกแหละนะถึงแม้ผมจะไม่ได้มีความกล้าหาญมากพอที่จะทำแบบนั้นแต่ถ้าปล่อยให้มันคาใจอยู่แบบนี้ก็คงไม่ได้เหมือนกัน เมื่อถึงเวลาอาหารผมเดินออกจากห้องลงไปข้างล่างเห็นแม่แก้วเพิ่งกลับมาจากร้านด้วยท่าทีเหนื่อยล้าเล็กน้อยผมขมวดคิ้วอย่างแปลกใจปกติแม่ไม่ค่อยกลับดึกแบบนี้ วันนี้ที่ร้านมีอะไรหรือเปล่าครับผมเอ่ยถามขณะเดินไปนั่งตรงข้ามกับแม่ แม่เงยหน้าขึ้นมองก่อนถอนหายใจเบาๆไม่มีอะไรหรอกลูกพอดีที่ร้านมีพนักงานออกไปสองคนทำให้คนไม่พอแม่เลยต้องอยู่ช่วยงานเลยกลับมาดึกหน่อย งั้นหรอครับผมนั่งลงแล้วตักข้าวใส่จานก่อนจะเอ่ยขึ้นอีกครั้งถ้ายังไงให้ผมไปช่วยที่ร้านก่อนไหมครับระหว่างที่รอพนักงานใหม่แม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากเกินไป แม่หยุดชะงักมือที่กำลังจับช้อนเงยหน้าขึ้นมามองผมด้วยแววตาอ่อนโยนราวกับเอ็นดูไม่ต้องหรอกลูกมันไม่ได้ลำบากอะไรมากอีกหน่อยคงมีคนมาแทนเองคงยุ่งยุ่งแค่ไม่กี่วันเท่านั้น เราตั้งใจเรียนก็พออย่าห่วงแม่เลยแม่ยิ้มกว้างพร้อมกับเอานิ้วจิ้มระหว่างคิ้วที่ขมวดกันแน่นของผมให้คลายออก แม่ของลูกเก่งจะตายไป ผมถอนหายใจน้อยๆก่อนจะพยักหน้าให้แม่อย่างจำยอมจากนั้นเราก็คุยกันเรื่องอื่นไปเรื่อยๆสลับกับเสียงหัวเราะเบาๆเป็นครั้งคราวจนกระทั่งจบมื้อเย็น หลังจากช่วยแม่ล้างจานเสร็จผมก็ขึ้นมาบนห้องทิ้งตัวลงบนเตียงนุ่มคว้าตุ๊กตาแมวสีเทาตัวโปรดมากอดไว้แน่นเวลาผ่านไปสักพักผมพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงพยายามหลับตาลงแต่ความคิดในหัวกลับไม่ยอมหยุดวิ่งวุ่น เสียงลมหายใจที่ควรจะเป็นจังหวะสม่ำเสมอกลับขาดช่วงผมขยับตัวยื่นมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือจากหัวเตียงปลดล็อกหน้าจออย่างเชื่องช้า จริงจริง บอสน้องต้นข้าวทำอะไรอยู่ครับ ผมนั่งมองแชทนิ่งๆอยู่ชั่วอึดใจก่อนจะกดพิมพ์ตอบกลับไป ต้นข้าวไม่ได้ทำอะไรนอนเล่นครับ พี่บอสล่ะครับ บอสนอนเล่นเหมือนกันครับ ว่าแต่พรุ่งนี้วันหยุดต้นข้าวมี plan ไปไหนหรือเปล่า ผมนิ่งคิดไปครู่หนึ่งพรุ่งนี้มีนัดกับแพรวาแต่สมองของผมกลับไม่ได้อยู่ที่นัดนั้นเลยมันยังติดอยู่ที่พี่สอง ต้นข้าวมีนัดกับแพรวาครับ ทำไมหรอครับ บอสเปล่าครับแค่ถามเฉยๆแล้วคืนนี้ต้นข้าวจะนอนตอนไหนครับ นี่บอสรบกวนต้นข้าวหรือเปล่า ต้นข้าวไม่รบกวนหรอกครับ แม้จะพิมพ์ตอบไปแบบนั้นแต่สายตาผมกลับไม่ได้จดจ่ออยู่กับหน้าจอแชทนานนักมือเลื่อนไถฟีดไปเรื่อยๆราวกับเป็นความเคยชินจนกระทั่งปลายนิ้วหยุดชะงักลงที่ห้องแชทของพี่สอง มีข้อความล่าสุดของเขาส่งมาเมื่อยี่สิบนาทีก่อนคำพูดสั้นๆที่อ่านแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่ามันเป็นเพียงข้อความธรรมดาแต่ทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับมันขนาดนี้ สองถึงบ้านหรือยังคะตัวเล็ก อย่านอนดึกนะคะ พรุ่งนี้เจอกันฝันดีครับ คำพูดง่ายๆที่เคยได้รับอยู่เสมอมันดูปกติจนกระทั่งวันนี้ที่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม ผมกัดริมฝีปากคิดอยู่ว่าจะพิมพ์อะไรสักอย่างดีไหมแต่สุดท้ายก็ทำได้แค่วางโทรศัพท์ลงข้างตัวถอนหายใจออกมาเบาๆในหัวเต็มไปด้วยคำถามมากมายคำถามที่ผมเองก็ยังไม่อยากหาคำตอบเพราะกลัวว่าถ้าได้รู้คำตอบแล้วผมอาจจะต้องเจ็บปวดกว่าตอนนี้ก็เป็นได้สุดท้ายผมจึงตอบพี่สองสั้นๆไปว่าฝันดีเช่นกัน ก่อนจะถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่งโดยไม่รู้ตัวแล้วคว้าตุ๊กตาแมวสีเทาตัวโปรดขึ้นมากอดแน่นกว่าเดิมนิ้วมืออีกข้างกดเล่นเพลงโปรดฟังอีกครั้ง เสียงดนตรีแผ่วเบาล่องลอยอยู่ในความเงียบผมซุกหน้าลงกับตุ๊กตาแมวสีเทาปล่อยให้ท่วงทำนองไหลเวียนไปพร้อมกับความคิดที่ยังสับสน จนกระทั่งผมหลับไปโดยไม่รู้ตัว ฮึกฮืออฮึก เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังลอดออกมาจากพุ่มไม้หลังบ้านเด็กน้อยตัวเล็กๆนั่งกอดเข่าน้ำตาหยดแล้วหยดเล่าร่วงลงสู่พื้นร่างทั้งร่างสั่นสะท้านด้วยความเสียใจที่ไม่อาจอธิบายได้ วันนั้นวันที่โลกทั้งใบของผมและแม่พังทลาย กริ๊งกริ๊งกริ๊ง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางบ้านที่เงียบสงบในช่วงสายของวันธรรมดาวันหนึ่งผมกับแม่อยู่กันตามลำพังแม่ละมือจากงานตรงหน้าก่อนจะเดินไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมารับโดยไม่ได้เอะใจเลยว่ามันจะเป็นสายที่เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล สวัสดีครับนี่ใช่ครอบครัวของคุณดนทีหรือเปล่าครับเสียงปลายสายฟังดูเคร่งเครียดแม่ชะงักไปเล็กน้อยก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงปกติ ใช่ค่ะฉันแก้วเป็นภรรยาของคุณดนทีค่ะคุณเป็นใครคะ แม่ถามกลับอย่างสงสัย ก่อนวินาทีถัดมาทุกอย่างรอบตัวจะหยุดนิ่งคุณแก้วโปรดตั้งสติก่อนนะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย น้ำเสียงเคร่งเครียดจากปลายสายทำให้แม่ชะงักดวงตาเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยขณะที่มือข้างหนึ่งเผลอกำชายเสื้อแน่นโดยไม่รู้ตัว เกิดอะไรขึ้นกับสามีฉันคะ แม่ถามออกไปเสียงสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนสัญชาตญาณกำลังเตือนถึงบางสิ่งแต่ในใจเธอยังคงภาวนาขอให้คำตอบที่ได้รับไม่ใช่สิ่งที่เธอกลัวที่สุด คุณดนทีประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับโลกทั้งใบของแม่พลันหยุดหมุนหัวใจเหมือนถูกบีบรัดแน่นอะไรนะคะ รถพ่วงคันหนึ่งเกิดเบรกแตกมันพุ่งเข้าชนรถของสามีคุณที่จอดติดไฟแดงเจ้าหน้าที่หยุดเว้นช่วงคล้ายจะให้เวลาทำใจ คุณดนทีเสียชีวิตคาที่ครับ คำพูดนั้นราวกับฟ้าผ่ากลางวันแสกๆแม่เผลอปล่อยโทรศัพท์ร่วงลงกับพื้นริมฝีปากสั่นระริกพยายามเปล่งเสียงออกมาแต่กลับไม่มีแม้แต่ถ้อยคำเดียวดวงตาผมจ้องมองแม่อย่างไม่เข้าใจนักใบหน้าของเธอซีดขาวจนไร้สีเลือด แม่ครับเสียงของผมเบาหวิวแต่แม่กลับไม่ตอบเธอทำเพียงถอยหลังไปหนึ่งก้าวก่อนที่ร่างทั้งร่างจะทรุดฮวบลงกับพื้น แม่ผมร้องเสียงหลงรีบพุ่งเข้าไปประคองร่างของแม่ไว้แต่มือเล็กๆของผมไม่มีแรงมากพอ แม่หมดสติไปแล้วผมตื่นตระหนกน้ำตาร่วงเผาะลงมาไม่รู้ตัวหัวใจเต้นกระหน่ำรัวราวกับจะทะลุออกจากอก ทำยังไงดี ที่บ้านไม่มีใครอยู่เลยนอกจากเราสองคนแม่ลูกมือเล็กๆกำเสื้อตัวเองแน่นผมหันซ้ายหันขวามองหาทางออกก่อนนึกขึ้นได้ว่าข้างบ้านเพิ่งมีคนย้ายเข้ามาใหม่บางทีพวกเขาอาจช่วยแม่ได้ ผมรีบวิ่งไปที่รั้วบ้านข้างๆทุบประตูไม้สีน้ำตาลเข้มสุดแรงเกิดช่วยด้วยฮึกมีใครอยู่ไหมครับ เสียงร้องไห้สะอื้นปนไปกับเสียงตะโกนผมทุบประตูไม่หยุดจนน้ำตาร่วงเผาะลงบนพื้นไม่กี่วินาทีต่อมาประตูถูกเปิดออกพร้อมร่างของผู้หญิงวัยกลางคนที่รีบเดินออกมา หนูเป็นอะไรคะใจเย็นใจเย็นนะจ๊ะหนูเธอโอบตัวผมไว้มืออุ่นๆลูบหลังเบาๆหายใจเข้าลึกๆก่อนนะไหนบอกป้าทีสิจะว่าหนูร้องไห้ทำไม ผมเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำฮึกแม่แม่เป็นลมครับผมไม่รู้จะทำยังไงดี ตายแล้วคุณแม่เป็นลมหรอคะเธออุทานเสียงหลงก่อนจะรีบหันไปเรียกใครบางคนที่อยู่ในบ้าน เกิดอะไรขึ้นหรอป้านิ่มเสียงของชายหญิงคู่หนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังป้านิ่มหันไปมองก่อนจะรีบอธิบายให้พวกเขาฟังด้วยสีหน้าเป็นกังวล เด็กคนนี้บอกว่าคุณแม่เป็นลมค่ะคุณพรคุณเอกเราไปช่วยแม่ของเด็กคนนี้กันเถอะค่ะ น้าที่ถูกเรียกว่าพรมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีเธอรีบก้าวเข้ามาหาผมแล้วถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนหนูอยู่บ้านหลังไหนจ๊ะพาพวกน้าไปหน่อย อยู่บ้านข้างๆนี่ครับพูดจบผมก็หันหลังแล้วออกวิ่งนำหน้าทันทีพวกผู้ใหญ่ทั้งสามตามมาด้วยความรีบร้อน เมื่อไปถึงบ้านผมชี้ไปที่ร่างของแม่ที่ยังหมดสติอยู่บนพื้นพอคุณน้าพรเห็นแม่ของผมเธอก็เบิกตากว้างก่อนจะวิ่งเข้าไปหาแล้วเรียกชื่อแม่ด้วยความตกใจ แก้วแก้วฟื้นสีเสียงของเธอสั่นเครือไปด้วยความเป็นห่วงป้านิ่มไปหาญาติมากับผ้าเย็นมาให้หน่อยค่ะ ค่ะข้าป้านิ่มรับคำแล้วรีบวิ่งออกไปผมเองก็รีบวิ่งเข้าไปในครัวคว้ากะละมังใบเล็กสุดแรงเกิดแล้วตักน้ำใส่ลงไปมือสั่นเทาเพราะความร้อนรน น้ำกับผ้ามาแล้วครับฮึกผมวิ่งถือกะละมังน้ำออกมาส่งให้คุณณพรด้วยมือที่ยังสั่นระริกเธอยื่นมือมารับไปแล้วเริ่มซับหน้าผากของแม่ด้วยความระมัดระวัง ป้านิ่มกลับมาพร้อมญาติมาเธอยื่นให้คุณณพรที่รับไปแล้วเปิดฝาก่อนแต่เบาๆที่ปลายจมูกของแม่ผมยืนตัวแข็งมองแม่อย่างไม่กระพริบตาหัวใจเต้นแรงด้วยความกลัว ฮึกแม่แม่ของผมจะเป็นอะไรไหมครับเสียงของผมสั่นเครือพยายามกลั้นสะอื้นแต่ก็ทำไม่ได้คุณณพรเงยหน้าขึ้นมองผมด้วยสายตาอ่อนโยนไม่เป็นไรหรอกจ้าอีกเดี๋ยวคุณแม่ของหนูก็ฟื้นหนูอย่ากังวลไปเลยจ้า ขณะที่ผมยังยืนนิ่งอยู่นั้นจู่ๆคุณน้าผู้ชายก็เดินเข้ามาหาแล้วอุ้มตัวผมขึ้นจากพื้นโอ๊ะผมสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะรู้สึกถึงฝ่ามือใหญ่ที่ลูบหลังผมเบาๆไม่เป็นไรครับหนูไม่ต้องร้องนะครับเด็กดีคุณแม่แค่หลับเดี๋ยวคุณแม่ก็ตื่นนะครับเสียงของเขาอบอุ่นเหลือเกินมือหนาๆของเขาใช้นิ้วโป้งเช็ดคราบน้ำตาบนแก้มให้ผมอย่างแผ่วเบา ผมพยักหน้าหงึกๆอย่างแรงจนคนรอบตัวเผลอยิ้มออกมาทั้งที่ใจยังหนักอึ้งเวลาผ่านไปไม่กี่นาทีเสียงครางแผ่วเบาดังขึ้นแม่ขยับตัวเล็กน้อยก่อนที่เปลือกตาจะค่อยๆเปิดขึ้น แม่ผมร้องเรียกทันทีพุ่งเข้าไปหาแม่อย่างไม่รอช้า แม่กระพริบตาสองสามครั้งเหม่อมองเพดานอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆหันมามองผมแค่เพียงสบตากันดวงตาของแม่ก็แดงก่ำทันทีน้ำตาเอ่อคลอขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ มือสั่นๆของแม่ยื่นออกมาก่อนจะคว้าตัวผมเข้าไปกอดแน่นต้นข้าว แม่คือออแม่ครับผมปล่อยโฮออกมาอีกครั้งซุกหน้าลงกับอกของแม่ปล่อยให้น้ำตาเปียกชุ่มเสื้อของคนตรงหน้า เราสองแม่ลูกกอดกันแน่นปล่อยเสียงสะอื้นให้ดังก้องไปทั้งบ้านความเศร้าโศกถาโถมเข้ามาจนรู้สึกเหมือนจะจมหายไปกับมัน แม่ลูบหลังผมเบาๆแม้เสียงของเธอจะสั่นเครือแต่เธอก็พยายามปลอบผม ข้าวฮึกอย่าร้องนะลูกอย่าร้องแต่แม่เองก็ร้องหนักพอๆกันผมเม้มปากแน่นสะอื้นจนตัวโยนหัวใจรู้สึกเหมือนถูกบีบแน่นจนเจ็บข้าวกลัวฮืออะแม่อย่าเป็นแบบนี้อีกนะครับ แม่สะอึกเฮือกดึงตัวผมออกเล็กน้อยก่อนใช้มือสั่นๆลูบแก้มผมแม่ไม่เป็นไรแล้วฮึกข้าวไม่ต้องกลัวนะลูกแม่อยู่ตรงนี้อย่ากลัว ผมพยักหน้าหงึกๆแม้น้ำตายังไหลไม่หยุดในอ้อมกอดของแม่ผมรับรู้ได้ถึงความสูญเสียที่ไม่อาจเรียกคืนจากที่ไหนได้อีกแล้ว
จบคลิปแล้วค่ะ จบคลิปแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ